กอนอนุมัติแล้ว จ่ายเงินช่วยเหลืออ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตัน คาดจะโอนเข้าบัญชี ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป้าหมายอ้อยเผา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ แจ้งความคืบหน้าเงินช่วยเหลืออ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ฤดูหีบปีที่ผ่านมาคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกอน ได้จัดการประชุมครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันพุธที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้มีมติเห็นชอบให้นำเงินจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายช่วยเหลือชาวไร่อ้อยได้ หมายเหตุสำหรับขั้นตอนการทำงานและกำหนดวันโอนเงิน เมื่อมีรายละเอียดที่ชัดเจนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง คาดการเงินช่วยเหลืออ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตัน สามารถโอนเข้าบัญชีธกสของชาวไร่อ้อยได้ ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คำถามจากพี่น้องชาวไร่อ้อยที่รอคำตอบมีอะไรบ้าง มาตอบให้ตามนี้ครับ หนึ่ง เงินช่วยเหลืออ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตันจะได้วันไหนแน่ อยู่ในขั้นตอนคณะทำงานกองทุนอยู่ระหว่างดูรายละเอียดและขั้นตอนการจ่าย ทราบว่าจ่ายวันไหน โดยจะดำเนินการให้เร็วที่สุด สอง คนที่ตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ หกสิบเก้า บาทไปแล้ว ที่เหลือยังไม่ได้ทั้งตกหล่น แก้ไข รับแทน อยู่ในขั้นตอนดำเนินการตรวจสอบ รอกองทุนอ้อย กำหนดวันจ่าย ถ้าแจ้งแล้วได้เลย สาม คนที่ยังไม่ได้รับเงิน หกสิบเก้า บาท อ้อยสดปนอ้อยยาว สิ่งปนเปื้อนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์ได้รับเช่นก้น แต่ต้องรอครม.อนุมัติก่อน กระทรวงอุตสาหกรรมร่วม เตรียมความพร้อมบูรณาการจัดการเชิงพื้นที่ในภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร แก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เชิงรุก สน.ยังมีมาตรการลด พี เอ็ม สองจุดห้า สู่เป้าหมายอ้อยเผา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า นายสิทธิโรงเร่งเงียบ รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้รับมอบหมายจากดรณัฐพลรังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยนายธีรทัศน์ อิสรางกูลณอยุธยา รองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม นางสาวสยารัตน์คงธนโชติเดชา ผู้อำนวยการกองอุตสาหกรรมอ้อย น้ำตาลทราย และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย และนางสาวสิริการเหลืองสกุล ผู้อำนวยการกองส่งเสริมเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมโรงงาน กรมโรงงานอุตสาหกรรม เข้าร่วมการประชุมหารือการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุด จุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียง โดยมีดรชยานันท์ ภักดีจิตร ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับมอบหมายจากนายสุชาติกลิ่นชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เป็นประธานการประชุม การประชุมในครั้งนี้ได้มีผู้แทนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงมหาดไทย กรมการขนส่งทางบก กองทัพบก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมหารือเพื่อเตรียมความพร้อม และบูรณาการเชิงพื้นที่ในการจัดการปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เชิงรุก โดยมีการดำเนินการในภาคคมนาคม ภาคการเกษตรและอุตสาหกรรม โดยผู้แทนจากกระทรวงอุตสาหกรรม ได้รายงานถึงการตรวจ กำกับ และบังคับใช้กฎหมายกับโรงงานอุตสาหกรรมเป้าหมาย และในที่ประชุมให้กระทรวงอุตสาหกรรม บูรณาการร่วมกับกรุงเทพมหานคร และจังหวัดปริมณฑล ควบคุมโรงงานอุตสาหกรรม และสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงในการระบายฝุ่นละอองสูง โดยมอบหมายกรมโรงงานอุตสาหกรรม จัดกิจกรรม Kick Off การตรวจโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงสูง ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นอกจากนี้ยังได้รายงานข้อมูล มาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาอ้อย ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกเก้า โดยมอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อย และน้ำตาลทราย ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ ตรวจสอบปัญหาฝุ่นละอองและเขม่าวควันจากโรงงานน้ำตาล เพื่อควบคุมมลพิษทางอากาศในช่วงฤดูเปิดหีบอ้อยนั่นเองครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติม ทางเราจะติดตามข่าวสารให้รับทราบกันต่อไป
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ